สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ อี พี ที่ สิบหก นะคะสำหรับเหรียญสิบ บาทนะคะสองสีที่ระลึก หกสิบเอ็ด วาระนะคะ วาระที่ สิบหก นะคะ ก็จะเป็นเหรียญครบ เก้าสิบ ปีของกรมทางหลวงนะคะ ลักษณะของเหรียญก็จะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีสีขาวและสีทอง ราคา สิบ บาท ไม่ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบนะคะ ก็จะเป็นเฟืองจักรแบบนี้สลับกับเรียบนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะคะ เรามาดูลวดลายของเหรียญนะคะ ลวดลายของเหรียญทางด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่หกนะคะ แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ทั้งสองพระองค์พระพักตร์ตรง ทั้งสองพระองค์ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีอักษรพระปรมาภิไธยย่อ วปร ภายใต้พระมหามงกุฎ ด้านซ้ายมีอักษรพระปรมาภิไธยย่อ พปร ภายใต้พระมหามงกุฎ เบื้องบนมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ มหาจักรีบรมราชวงศ์ และมีลายกนกอยู่ทั้งสองข้างนะคะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลวดลายของทางด้านหลังนะคะ ทางด้านหลังนะคะ กลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกรมทางหลวงนะคะ เครื่องหมายราชการของกรมทางหลวงก็จะเป็นรูปกูบกูบช้างนะคะ และงาคู่ หมายความว่าเมื่อสมัยก่อนเราเดินทางระยะไกลนะคะ เราใช้ช้างเป็นพาหนะ แล้วก็ใช้ช้างช่วยในการสร้างเส้นทางนะคะ ภายหลังการเดินทาง เราก็มีความทันสมัยมากขึ้น จึงไม่จำเป็นจะต้องใช้ช้างอีกต่อไป ก็เลยสัญลักษณ์ก็เลยใช้งาช้างนะคะ วางงาลง ผู้คิดค้นตาสัญลักษณ์นะคะ ก็คือหลวงเดชาติวงศ์วรารัตน์นะคะ เป็นอธิบดีกรมทางหลวงคนที่สี่นะคะ ถ้าโลโก้จริงๆก็จะเป็นสีส้มนะคะ ส่วนรายละเอียดภายในเหรียญของเรานะคะ ภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายและด้านขวา ประดับด้วยลวดลายของรูปเครื่องหมายกรมราชการกรมทางหลวง แล้วก็วงในของเหรียญเบื้องบนนะคะ มีข้อความว่าประเทศไทย เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า สิบ บาท วงนอกของเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า เก้าสิบ ปีกรมทางหลวง เบื้องล่างมีข้อความว่า หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันครบรอบวาระนะคะ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า วันที่ประกาศใช้ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จำนวนการผลิตนะคะ สาม ล้านเหรียญค่ะ อาเหรียญนี้นะคะ ราคา สิบ บาทก็จริง แต่ถ้าเป็นผ่านใช้นะคะ จะอยู่ที่ราคาประมาณ หกสิบ บาท แต่ถ้าไม่ผ่านใช้เนี่ยอาจจะสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สภาพของเหรียญด้วยนะคะ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ